กำลังเบิ่งไฟดำอยู่ หมอปลาลำหล่อหล่อ ออกัส วชิรวิชญ์ แต่ว่าตะพัดมีเรื่องกับบักอิหยังไอซ์พาทิสอิหยังมันบ่ได้เล่นเลย บ่เห็นเลย รูปหล่อหุ่นดี เรามักผู้ชายหุ่นดี ทุกคนฟังไว้เด้อผู้ใดสิมาจีบต้องหุ่นดี หล่อก็บ่ปานใด คำว่าหล่อนี่เป็นหล่อเราบ่ได้ว่าหล่อขั้นเทพ คือเราเบิ่งแล้ว เอ้ย น่ารักดีจั่งซี้แหม บ่มักผู้ชายขาวปานใด คันขาวหลายมันมันสิขาวกว่าเราแหม มันสิเด่นกว่า สิมักผู้ชายหุ่นดี วัยรุ่นหล่อหล่อ นั่นล่ะ หน้าคล้ายคล้ายหมากปริญ กับกระทิง ขุนณรงค์ สองคน ช่วงนี้มีสองคนที่มักแรง กระทิงก็คือจั่งบักลิง หมากก็คือจั่งกิ๊กเก่า ก็เลย ก็เลยแบบ ก็เลยชอบแหม เนาะเตี้ยเนาะ เตี้ยชอบแบบใดวะผู้ชาย เตี้ยเฮ็ดหมันแล้ว อันนี้ออกัสก็หล่ออยู่แต่ว่าเลาบ่ได้เล่นแล้ว หุ่นดี ชอบผู้ชายหุ่นดี หุ่นดีต้องหุ่นดี หุ่นดี ต้องหุ่นนายแบบใช่ไหมลูก ผู้ชายที่สิสิเอามาเป็นพ่อของลูกต้องหุ่นดี แต่ว่าก็บ่คิดสิมีลูกกับผู้ใดดอกเพราะว่าเฒ่าแล้ว พูดถึงไง สิเป็นคนแบบชอบแบบนี้แต่แต่สมัยเป็นเด็กน้อยเลย มักเบิ่งผู้ชายหุ่นดีดีเป็นแบบคือนายแบบมันมันมันน่ารักอะ มันเบิ่งแล้วมันมันดีอะ เอามานั่งอะ มันขี้คร้านฟังแม่เว้า นั่งลง นั่งแม่สิเว้าเรื่องสเปกแม่ให้ฟังนั่งลง นั่ง นั่งยอง นั่ง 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 นั่งยอง นั่งยองก่อน นั่งยอง เออ มึงอย่าขี้คร้านฟังเด้ ผู้ชายที่แม่มักต้องหุ่นดีดี สูงสูง หน้าตาก็พอไปวัดไปวาได้ ชอบผู้ชายหุ่นดี เข้าใจไหมอีแคะ เสียงเครื่องเสียงอีแคะมันมันย้าน มันบ่กินข้าว งานแต่งเขาเขา เขางานแต่งแล้วเขาก็สังสรรค์กันล่ะเนาะ เขาเครื่องเสียงเขาบักดังเลย มันเตี้ยเนาะ เตี้ยก็ย้านมันหัวใจเต้นตุบตุบอยู่เด้อเดี๋ยวนี้เบิ่งแหน่ แต่มื้อเช้าพู้นเบิ่งแหน่ ข้าวก็บ่กิน เอาต้มเนื้อให้ก็บ่กิน คาแต่ย้าน คาแต่ย้านอยู่ <laughs> ไอ้อ้วนไลน์มา ไอ้อ้วน ดึงเข้ากลุ่มหน่อย วันนั้นวันนั้นทะเลาะกันก็เลยออกจากกลุ่มมา ดึงเข้าหน่อยอ้วน ดึงเข้าไลน์กลุ่มหน่อยเร็ว บ่แม่นมึงอีอ้วนมันคิดว่าเอิ้นมันกำลังย่างมา ฮิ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  จิ้ม รักที่สุดเลย เนาะสิไปอาบน้ำอยู่อย่าเบิ่งอัปเดตคลิปลง YouTube เพื่อเกิน <laughs> ทำไมทำไมหูไม่เท่ากันวะลูก เตี้ยหูคือบ่ทำกัน น้องเบิ่งนั่นล่ะ มันย่านไรหูมันเบี้ยวบ่ซ้ำกันแหม มันย่านเสียงเครื่องเสียงเนาะลูกเนาะ มันมันมันเป็นอันมันบ่แม่นเป็นฝีได้อยู่ดากมันมันเป็นคือจั่งอันเป็นเกลื่อนแหม เป็นเกลื่อนลมแหมที่เป็นจุดแดงๆเอา เอาโอเค ดูออกัสก่อน ออกัสก็หุ่นดีค่ะ